สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชมรมผู้สูงอายุเต้าเต๋อซิ่นซี ปัจจุบันการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในวิถีชีวิต ของมนุษย์อย่างมากนะคะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อล้วน เอ่อสืบเนื่องมาจาก การขาดการออกกำลังกายหรือการเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการออกกำลังกายเนี่ย เอ่อมีข้อดีและมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ในทางปฏิบัติ เอ่อทุกท่านเอ่อก็จะมีข้ออ้างว่า ไม่มีเวลา ไม่มีสถานที่ ไม่มีอุปกรณ์ นะคะ วันนี้ดิฉันจะขอแนะนำการออกกำลังกาย เอ่อด้วยยางยืดยืดชีวิต นะคะ ยางยืดเนี่ยเอ่อคืออุปกรณ์ที่เราเอ่อนำมาดัดแปลงประยุกต์ให้เป็นอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกาย เพราะว่า หาซื้อได้ง่าย แล้วก็อืม เอ่อสะดวก แล้วก็เอ่อเป็นอุปกรณ์ที่นำติดตัวไปไหนมาไหนได้ทุกสถานที่และทุกเวลาที่เราต้องการจะออกกำลังกาย แล้วก็สามารถจะเอาขึ้นมาออกกำลังกายได้นะคะ ถึงแม้เราจะมีเวลาเพียงเล็กน้อยก็ตาม ประโยชน์ของการออกกำลังกายด้วยยางยืดเนี่ย ก็คือ จะช่วยเผาผลาญไขมัน ในร่างกาย แล้วก็ช่วยกระตุ้นระบบการทำงาน ของกล้ามเนื้อข้อต่อแล้วก็เอ็นนะคะ ก็ได้เป็นที่ยอมรับ ของ บุคคลทั่วๆไปณปัจจุบันนี้ การออกกำลังกายชนิดนี้เนี่ยนะก็ยังได้รับรางวัลการส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับชาติจากกระทรวงสาธารณสุข ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงประโยชน์ ของยางยืดกันนิดหนึ่งนะคะ เอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยทุกครั้งเนี่ยนะคะที่เราดึงยางออกเนี่ย มันจะเกิดแรงต้าน นะคะไอ้แรงต้านอันนี้ค่ะ มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย มันจะทำปฏิกิริยารับรู้และตอบสนองต่อระบบประสาทของกล้ามเนื้อ และกระดูกข้อต่อ ของร่างกายเป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าเรา ผู้สูงอายุหรือบุคคลใดก็ตามนะคะ ที่ออกกำลังกายโดยยางยืดสม่ำเสมอและเป็นประจำ ก็จะส่งผลทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเอง การเคลื่อนไหว กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็จะไม่เป็นภาระต่อสังคมและลูกหลาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุนะคะ ดิฉันขอแนะนำให้ออกกำลังกายด้วยยางยืดเป็นประจำนะคะ เอ่อ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องแล้วเราจะไม่เป็นภาระต่อลูกหลานของเราและสังคมค่ะ เราจะเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณค่า และก็ มีประโยชน์ ติดตามกิจกรรมของทางชมรมได้ที่ศูนย์กีฬาบางขุนเทียน และอย่าองค์กรสาธารณประโยชน์ค่ะ และอย่าลืมกด ไลค์ กดติดตาม เฟซบุ๊ก และเพจของทางชมรมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ